สปอยหนัง AV ไหนวะภาคนรกตอน น้องรักชักดาบไถ่บาปยากูซ่า ให้เสียงภาษาไทยโดยอสุจิคุงจ้า วาร์ปอยู่ท้ายคลิปหรือจะคลิกเข้ากลุ่มใต้คลิปเลยก็ได้นะจ๊ะ
พี่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ฉันขอยืมเงินหน่อยสิ
นี่แกจะบ้าเหรอบ้านเราไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกนะ แกก็รู้นี่นา
โอ้เอายังไงดีล่ะเนี่ย
ว่าแต่แกจะเอาเงินไปทำอะไร เอาไปเล่นพนันอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ให้ยืมก็ไม่ต้องรู้หรอก
ถ้าอยากได้เงินแกก็ไปหางานทำสิ วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นกับเพื่อนพวกขี้ยาอันธพาลหัดเป็นผู้เป็นคนกับเขาซะบ้าง พ่อกับแม่บนสวรรค์จะได้หายห่วง
อะไรของพี่ล่ะเนี่ยบ่นเป็นยายแก่ไปได้
จากนั้นน้องมันก็หงุดหงิดแล้วก็เดินหนีออกไป ภาพก็ตัดมาขณะที่พี่สาวมันคุยกับแฟน ฉันโมโหมากเลยค่ะ พูดยังไงเขาก็ไม่ยอมฟังน่ะ
เอานะไม่เป็นไรหรอกไว้เจอกันคราวหน้าเดี๋ยวผมจะช่วยพูดให้เองนะ
กว่าจะได้เจอกันอีกทีก็อาทิตย์หน้านู่นเลยอ่ะเหงาจังเลยอ่ะ ทั้งเหงาทั้งหงี
โทษทีนะช่วงนี้ผมยุ่งจริงๆนะเจอกันครั้งหน้านะผมจะจัดให้ซาส้มใจไปเลยทีเดียว
อิตาบ้าพูดอะไรของคุณเนี่ยเขินนะเนี่ย
ทำไมล่ะไม่ชอบเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ก็นั่นน่ะสิเธอเองก็ร้อนแรงเหมือนกันนะล่าสุดเนี่ยร้องเสียงดังลั่นห้องเลยข้างห้องนึกว่าแผ่นดินไหวโอ้โห สุดยอด
ดูพูดเข้าสิ ไม่ต้องย้ำก็ได้หรอกนะ
<laughs> โอเคไว้เจอกันนะที่รักรับรองจะจัดให้เต็มคาราเบลเลย
ภาพตัดมา มีอะไรหรือเปล่า
คราวนี้ผมต้องตายแน่ๆผมขอโทษที่ก่อปัญหาให้พี่มาตลอดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันไม่เข้าใจ
คือผมโดนจับได้ว่าขโมยเงินของแก๊งไปอ่ะ
อะไรนะ
เขาเรียกผมไปบอกว่าไปขอโทษด้วยตัวเองแต่เขาไม่เอาผมไว้แน่ครับพี่เขาจะฆ่าผมแน่
พูดอะไรของแกเนี่ย มันไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
พี่ไม่เข้าใจตุ้มพี่ไม่รู้หรอกว่าพวกมันโหดเหี้ยมขนาดไหน
งั้นเดี๋ยวพี่ไปด้วย เราจะไปขอให้เขายกโทษให้ด้วยกันนะ
ไม่อย่าเลยคืนพี่มายุ่งพี่จะมีอันตรายไปด้วยนะ
ฉันมีแกคนเดียวนะ จะให้ทิ้งแกได้ยังไงล่ะ จากนั้นมันกับพี่สาวมันก็ไปหาไอ้หัวหน้าแก๊งของมัน แกนี่มันกล้ามากเลยนะไอ้หนุ่มที่มาขโมยเงินของแก๊งฉันไป
ขออภัยครับผมผิดไปแล้วครับ
แกเอาเงินไปทำอะไร บอกฉันมานะ
คือผมตอบสิว่าตอบผมติดหนี้พนันนะครับผมคิดว่าเอาไปนิดเดียวคงไม่มีใครรู้อะ
จะยังไงก็ช่าง แกต้องจดจำไว้ แกไม่มีสิทธิ์ แกต้องชดใช้มานะ
เจียนมันเลยดีกว่าป๋า
เดี๋ยวก่อนนะคะ น้องฉันทำผิดก็จริงอะแต่เขาสำนึกแล้ว และจะไม่ทำมันอีกแล้วได้โปรดยกโทษให้เขาด้วยเถอะค่ะ ตั้งใจมาขอโทษแทนน้องชายเลยเหรอนี่ พี่แกที่มันดีจริงๆหน้าตาก็น่ารักแถมยังใจกล้าอีกด้วย ที่สำคัญก็คือฉันประทับใจที่เธอดูแลน้องฉันเป็นอย่างดีฉันเองก็อยากกับเมียไปตั้ง10 ปีแล้ว <laughs> ฉันมีข้อเสนอเธอต้องมาเป็นผู้หญิงของฉัน10 วัน <laughs> หลังจากนั้นนี่ของเธอกับน้องของเธอก็ถือว่าเป็นอันจบกันโมฆะโมคับกันไปเลยดีไหม
แต่ว่าฉันมีคนรักแล้วนะคะ
งั้นเหรองั้นก็ลองกลับไปคิดดูเองก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้ยติดคอ
ตัดกลับมาที่บ้านผมนึกว่าจะไม่รอดกลับมาแล้วอ่ะทีนี้เราจะเอายังไงกันต่อดีอ่ะพี่ พี่จะรับข้อเสนอของเขาเองไม่นะพี่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะทำอะไรกับพี่บ้างแต่ถ้าปฏิเสธอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกมันจะทำอะไรกับแกบ้างจริงไหมไม่เป็นไรนะพี่ดูแลตัวเองได้เชื่อพี่สิ
ภาพก็ตัดมา10 วันนี้ฉันจะทนุถนอมเธอเป็นอย่างดีเลยล่ะ <laughs> ระหว่างนี้ฉันจะเก็บโทรศัพท์ของเธอไว้ก่อนเผื่อว่าเธอเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาจะได้ไม่ไปหาทางติดต่อกับโลกภายนอก <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะถ้าเธอไม่เล่นตุกติกกับฉันฉันก็ไม่ทำร้ายเธอหรอกเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ
เอาล่ะไปที่ห้องของฉันกันเถอะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ฉากบริหารข้อมือกันอีกตามเคยไอหัวหน้าแก๊งมันก็ใช้เธออย่างคุ้มค่า10 วันไม่ว่าจะเป็นตอนอาบน้ำตอนทำกับข้าวตอนยืนแปรงฟันมันก็ให้เธอสมองชัวบวมให้ซะอีกโอ้โหและแล้วก็ได้ทำครบ10 วันตามข้อเสนอฉันเป็นคนรักษาสัญญานี่ของน้องเธอถือว่าให้กันไปก็แล้วกันนะแต่สุดท้ายแล้วพี่สาวมันก็ดันติดใจไอหัวหน้าแก๊งทรงแบดเอวันธพานี่คงพาเธอถึงใจได้ดีทีเดียวเชียวแหละจริงๆอ่ะแฟนเธอก็ทำไม่ได้ขนาดนี้หรอกมีหรือจะกลับไปอยู่บ้านก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนัง AV เรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยล่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้อสุจิคุงก็คงต้องขอตัวลาไปเหนียวตามสเต็ปก่อนเลยล่ะสวัสดีครับ